คุณโอรานพร้อมยังครับ โอเคครับ พร้อมยังครับเริ่มเลยครับ ครับพอไปแล้วครับ
ทำไมต้องนิ่ง
ไปแรกครับ หอนิ่งนะครับไม่รู้จะเกิดตะกร้าของเราได้หรือเปล่าครับ ใบแรกอย่างง่ายดายครับโดยประสบการณ์ที่มีนะครับ
ว่าง ไป
ใบแรกเสร็จนะครับใบที่สองครับ หอนิ่งจริงๆนะครับหอลำนี้
เยี่ยม
ตะกร้าที่สองครับ
ว่าง ถอย
นี่ครับฮอโดยคุณโอรานครับตะกร้าที่สามอย่างง่ายดายครับ
ดัน ว่าง ถอย
สี่คงไม่ยากครับ
มัน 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 มันวาง
ผ่านครับ
ถอย
นำฮอกลับมาประจำที่จุดเดิมเลยครับ
กลับฐาน
คุณโอรานทำเวลาได้1 นาที.13 วินาทีครับถือเป็นเวลาที่น้อยที่สุดนะครับในรอบนี้นะครับ ครับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปครับคุณเอกวีครับ